เราเป็นนิทรรศการเคลื่อนที่ค่ะ ชื่อวิวิธชาติพันธุ์
อ๋อเราจะไปเรื่อยๆอย่างนี้
รถเราคันนี้เราก็จะขับเคลื่อนไปตามที่ต่างๆแต่จริงๆเรามีคันหน้าพ่วงจอดข้างหลัง
อ๋อครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นนิทรรศการพิเศษเคลื่อนที่ชื่อวิวิธชาติพันธุ์ค่ะ
วิวิธชาติพันธุ์
ชุมพรแล้วก็ไปกระบี่นี่น้องวิวิธเคยนั่งเฟอร์รี่ไปกระบี่มาแล้วก็ของในนี้ค่ะ ก็จะเป็นของที่มาจากชุมชนชาติพันธุ์
นี่นะครับนี่
ทั่วประเทศ
นี่โอ้โหขออนุญาตนะครับ
ดูได้เลยก็ใส่ได้ลองใส่ได้ค่ะ ก็จะเป็นหมวกของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ ก็สามารถลองใส่ได้
อย่างนี้เขาท่านี่ เราไปหากบหาเขียดนี่หาปูหาปลาแล้วเข้าทางนี้นี่
ของ
ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับนี่
20 บาทค่ะ
อ๋อครับ
ลงชื่อให้หน่อยนะคะ
ค่าเข้าสถานที่พิพิธภัณฑ์ก็ คนละ 20 บาท คือสอบถามหน่อยครับ ไอ้ที่ปืนเรียงรายนี่เขา วางยาวขนาดไหนหรือมีเฉพาะด้านหน้าแค่นี้
เขาจะมีแค่ด้านหน้าช่วง
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วก็จะมีรอบแต่ก็หายไปหมดแล้ว
อ๋อครับครับ ที่มาดูแลในกรมศิลปากรมาดูแลใช่ไหมที่ทำขึ้นมาใหม่
ใช่ค่ะ
ที่เหลือก็พังไปตาม
ค่ะ
ขอบคุณครับให้ลงชื่อนะครับ อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ครับขออนุญาต ขออนุญาตเที่ยวชม นะครับ นี่ครับปืน นี่ครับพระเจ้าตากสิน มหาราชครับทุกคนครับนี่ สมเด็จพระบาท สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช417 ปี กรุงศรีอยุธยา นี่ครับ ใครอยากรู้ประวัติก็ กรุงศรีอยุธยาก็ปกครองมาประมาณ400 กว่าปี มีราชวงศ์ปกครองอยู่5ราชวงศ์ ไปไล่เรียงเอานะครับทุกคนครับ พระเจ้าตากสินก็ ปกครองเป็น ต้นราชวงศ์ ธนบุรี ต่อมาก็เป็น พระเจ้ามหากษัตริย์ศึก นี่ครับ
ชาติพันธุ์ที่มีภูมิปัญญาทางด้านการแปรรูปสมุนไพรนะครับมาประกอบเป็นอาหาร
เมืองจันทร์ก็คือนี่ครับนี่ ที่เจรไนพลอยนี่ครับนี
จะเป็นการนำเบ้กระวานเอามาทำเป็น
่ ที่จับ เจรไนพลอย
คือพูดง่ายๆว่ากลุ่มชาติพันธุ์พลอยเนี่ย
เครื่อง ช่างเครื่อง
พัฒนาภูมิปัญญา
ร่อน นี่เสด็จย่า
ลักษณ์
นี่ครับนี่
จันทบุรีนะครับเส้นจันทร์นะครับก็กำเนิดมาจากกลุ่มชาติพันธุ์จีนนะครับชาวจีนทานก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารหลัก
มีของเก่าๆอันนี้คือ โอ้ยแว่นก็ไม่ได้เอามาคืออะไรนี่
นะครับเป็นมื้อหลักอยู่แล้วนะครับ เราจะพบเห็นเส้นจันทร์เนี่ยนะครับ
กีตง
พื้นที่จังหวัดจันทบุรีมีการนำเส้นจันทร์มาประกอบเป็นอาหารหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นจันทร์ผัดปู
สื่อกกสื่ออ๋อที่นี่
นะครับหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเลียงนะครับก็มีการนำเส้นตรงนี้นะครับแล้วก็พัฒนาต่อเป็นข้าวเกรียบ
แล้วก็มีค้อนที่แกะเงะพลอยนี่ครับเมืองจันทบุรีเป็นเมือง
จีนนะครับที่
พลอยครับทุกคนครับนี่โอ้โห
มีความเป็นยวนเข้ามาด้วยเส้นจันทร์จีนนะครับที่อาจจะทำ
เครื่องแคะเครื่องร่อนเครื่องแกะ พลอย
แป้ง
และทุกที่ก็ต้องมีครับมีเครื่องดนตรี เดี๋ยวเราไปดูอีก
อาหารยวนก็จะมีหลากหลาย
ที่หนึ่งก่อนนี่
อาหารยวนที่เกิดแถว
เมืองจันทบุรีก็อยู่โซนนี้ครับทุกคนครับนี่
มีคนยวนค่อนข้างเยอะนะครับเราจะพบเห็นอาหารที่เป็นอาหารยวนหลายอย่างเช่นอาหาร
จันตราด ที่ยังเกิดสงครามอยู่
แค่
วันนี้เป็นวันที่4แล้วครับทุกคนครับ นี่ โอ้สินค้าและวิถีชีวิตชาวเรือ โอ้ยครับเรือใหญ่ เรือใหญ่จอดอยู่ตรงนี้นี่ครับนี่ เพราะเมืองจันทบุรีเป็นเมืองที่ติดทะเลครับทุกคนครับ ก็จะมีเรือประมง นี่ครับทุกคนครับโอ้ย เครื่องสังคโลกเครื่อง ถ้วยชามหลากหลายนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่ เครื่องไหเครื่อง ถ้วยชาม ตั้งแต่สมัยโบราณครับทุกคนครับนี่ อัดมาในท้องเรือ นี่ นู่นครับทุกคนครับ นี่ เอาอะไรอยู่ข้างเรือนี่ครับนี่ โอ้นี่มีไม้ฟืนด้วยครับทุกคนครับนี่ นี่ก็จะมีอันนี้เราไม่รู้ว่า อันนี้คืออะไรอุ้ยคนดึงเรือก็มีนู่นครับนู่นด้านบนนู่น โอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่ โอ้ยจะมานั่งอยู่นี่โอ้ยตกใจเบิดโอ้ยหนัวข่อยก็ว่ามันผู้ใดมานั่งอยู่นี่ โอ้ยข่อยนึกว่าเจ้าหนี ทหารมา เจ้าเขมรหรือคนไทยนี่ บอกน้ำข่อยเนี่ยโอ้ยหนัวบ่ปากจักคำบัดนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านบนครับทุกคนครับ ไปดูด้านบนว่าจะมีอะไรมั่ง อุ๊บอุ๊บ นู่นดูสิครับ ประวัติศาสตร์ชาติไทยลำบากยากเข็ญขนาดไหนก่อนมาถึงปัจจุบัน ปัจจุบันก็ยังมีการมาฆ่ากันอยู่ทุกคนครับวันนี้เป็นวันที่4แล้วนี่ดูสิความลำบาก ของบรรพบุรุษไทย นี่ครับ นี่ นู่นครับ มีทีมงานดึงเรือ ชักเรือ นู่น ควบคุมเรือ อันนี้ก็จะมี ปืนใหญ่ นี่คนดึงเชือกก็ยังมี เดี๋ยวปัจจุบันลูกหลานของเราจะรู้หรือเปล่าว่าเมื่อก่อน ประเทศไทยของเรามันลำบากขนาดไหน ปัจจุบันนี้มีการสู้รบ เพื่อประโยชน์ของ กี่ตระกูลเองครับทุกคนครับนี่ หน้าใหญ่สั่งอยู่ฝั่งนี้ ไปดูด้านบนครับทุกคนครับ โอ้ย เห็ดอย่างเนาะพ่อใหญ่เนาะเจ้า แหมส่งกับสิเฮียพ่อส่ง โอ้ เป็นไงพ่อใหญ่เมื่อยบ่ โอ้ นี่ครับจาก บรรพนาวินอ่านออกหรือเปล่าเนี่ย จากเรือ ยุคในอดีตแล้วก็มาสู่เรือ ในปัจจุบันนี้ครับนี่ มีเรือ มีที่หายใจมี นี่ ดิ่งลงไปเก็บซากข้างล่างได้ นี่ครับทุกคนครับทิ้งสมอเรือ นี่ ก็พัฒนามาเรื่อยๆ จากอดีตสู่ปัจจุบัน ทุกที่ก็ต้องมี รากเหง้าของตัวเองครับทุกคนครับ นี่ลงมาดูด้านล่างครับทุกคนครับ ไปดูซากอะไรนี่ นู่นครับ เป็นกระดูก สัตว์ในทะเลครับมีของ ถ้วยชามเก่าๆโบราณนี่ครับนี่ โอ้ นี่สมอเรือ นี่ปัจจุบันเราก็จะมีแบบเรือ มีนักประดาน้ำลงมา งมซาก นี่ครับ ลงไปดู เป็นยังไงเห็นอย่างเนี้ยหัวหน้า นี่มางมซากเรือเก่าโบราณ เก็บมาให้เราดู ยันลูกยันหลานในปัจจุบันครับทุกคนครับนี่ครับต่อไปเราก็จะมาชม นี่ หลากหลายเรือ เรือโลเรือโอ่งเรือ พายม้าเรือ ชะลา สลา ลำปั่นแปรโอ้หลากหลายครับ วิวัฒนาการจาก อดีตสู่ปัจจุบันครับนี่สำเภาจีน ที่เราเคยเห็นในหนังในทีวีในละครนี่ มีหลากหลายเรือมาก เรือแบบแปลกๆก็มีครับ เรือแม่ปะ เรือเม ลิเกเรือแท็กซี่ยังมีครับทุกคนครับนี่เรือประมง เรือกระแซง หลากหลายมากครับวิวัฒนาการก่อนจะผ่านมาถึง ยุคของเรานี่ครับนี่ บรรพบุรุษเราสร้างมา ต่อรุ่นต่อรุ่นครับ ถึงรุ่นเราจะรักษาไว้ได้หรือเปล่า นี่ครับ ส่วนนี้ก็เป็นเรือในพระราชพิธีนะครับ นี่ เรือ อสุ ละวายุภัก โอ้ยอ่านยากพาลี หลัง ทวีปนี่เรือพระราชพิธีครับนี่ เมื่อกี้ที่เราดูมาก็เป็นเรือชาวบ้านทั่วไป นี่เรือของ ราชพิธี การเดินเรือครับ นี่คือเรือรบด้านทหาร เรือจำพวกนี้ครับที่วานออกจากจังหวัดตราด ไปโจมตีกับเขมรเมื่อวานครับ พัฒนาการมาจากรุ่นต่อรุ่นครับทุกคนครับ ประเทศเราไม่ใช่ประเทศเล็กๆแต่จำไปต้องกลับไปสู้กับเขมรประเทศเล็กๆเองครับทุกคนครับ นี่ดูวิวัฒนาการมา เรา ลูกหลาน ต้องสำเนียกครับ นี่ มีทั้งดาบมีทั้งเขต ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอะไรเนี่ย ปะทุนเรือหรือเก๋งเรืออ๋อนี่ครับเนี่ยเก๋งเรือคือตัวนี้ครับเนี่ยเก๋งเรือ สมัยก่อนนะครับนี่ เรือละมาดปะทุน นี่ สมัยก่อนครับ ไปไหนกันดีครับตัวนี้ อันนี้ก็เรือเหมือนกันครับทุกคนครับนี่ เรือ เจาะแคะแบบ เจาะขุดเอาแบบโบราณครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนด้านนอกก็จะมี
หนักน้ำมาก่อนค่ะ
กาแฟ มีของ
ตรงนี้เพิ่มเนาะตรงนี้มันเป็นเชิงว่าการอนุรักษ์
กิน ของ เครื่องทั่วไปครับทุกคนเนี่ย ทำมาจากธรรมชาติครับนี่มีหลากหลายแบบ
อืม
พวกกิฟต์ช็อปพวกนี้ครับนี่
อืม
ทางด้านนี้ก็จะของกินเจ้าหน้าที่
อืม
ตอนนี้เรายังไปไหนไม่ได้ฝนยังลงอยู่ส่วนนี้น่าจะเป็น
ประจำการที่เนี่ยแหละดูวันหยุดเนี่ยพี่ก็เลยไม่ได้เจอเขาเลย
น้ำผึ้งนะครับทุกคนนี่
ไม่ไม่ค่ะพี่เคยแค่เคยมาฝึกอบรมแต่ไม่ได้หลังจากจบแล้วก็ไม่ได้ทำงานทำคดีโดยตรง
ไส้กรอกย่างไหมคะ
กาแฟมีไหมครับ
ก็มาเรียนต่อทางพิพิธภัณฑ์
มีค่ะ
นี่รอเจ้าหน้าที่ให้พี่เขาพาเขาไปดู จะมีอะไรมั่งเขาไปดูด้านในครับทุกคนครับ
อันนี้ไลฟ์ไปไหนคะเนี่ย
ผม
อดอัดไปไหนอะ
ก็จะถ่ายลงช่องผม YouTube ครับ
อ๋อมีช่อง YouTube ด้วยเหรอเชิญนั่ง
อ๋อ
YouTube ที่ไหนคะเอ้ยหมายถึงว่า
ของผม <laughs> ของผมก็จะเป็นส่วนตัวแล้วก็ช่องหาปูหาปลาทั่วไปเพราะจังหวะนี้มีข่าวเนี่ยผมก็เลยมา
ส่วนตัว
พอดีบ้านน้องชายอยู่พับพาก็เลยแวะมาก็เลยถือโอกาสมา ถามว่ามันมีเรื่องประวัติศาสตร์จุดตรงไหนมั่งก็เลย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อของ
ก็วิ่งมามั่วเหมือนกันว่าไม่รู้ตรงไหนมั่งเหมือนกัน
อ๋อค่ะคือของเราอ่ะเราเป็นนิทรรศการเคลื่อนที่ค่ะชื่อวิวิธชาติพันธุ์เนอะ
อ๋อเราจะไปเรื่อยๆอย่างนี้
เราเนี่ย รถเราคันนี้เราก็จะขับเคลื่อนไปตามที่ต่างๆแต่จริงๆเรามีคันหน้าพ่วงจอดข้างหลัง
อ๋อครับ อ๋อครับ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นนิทรรศการพิเศษเคลื่อนที่ชื่อวิวิธชาติพันธุ์ค่ะ
วิชาติพันธุ์
ก็เป็นของสถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียมหาวิทยาลัยมหิดลปกติเราจะอยู่ที่มหิดลศาลายา
ถึงว่าผมว่าถึงว่าเป็นเจ้าหน้าที่ประจำหรือยังไงเลยอ๋อเราจะวนไปเรื่อยๆตามมีราชการมีงานยังไงเราก็ไปเรื่อย
ไม่ อันนี้ เราอ่ะไม่เรา ใช่เพียงแต่ว่า3 วันนี้เรามาจอดที่นี่ที่พิพานนี้ค่ะ
ๆแล้วอยู่จุดนี้ อ๋อครับ
เมื่อกี้ที่ถามก็คือเหมือนเราก็ตอบแทนเจ้าหน้าที่ของพิพานแต่น้อง
อ๋อผมก็เข้าใจ
ข้างหน้าคือพิพาน
เขาเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ตรงนี้อ๋อครับ
ใช่น้องข้างหน้าเป็นเจ้าหน้าที่พิพานซึ่งเรามาจอดที่นี่ก็คือที่พิพันธสถานแห่งชาติพาณิชย์นาวีใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ได้เข้าไปชมแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วครับ
ก็เป็น partner กันด้วยหมายถึงว่า พิพันธ์ในกรมศิลป์น่ะก็เป็นเครือข่ายที่ทำงานร่วมกันอยู่แล้วด้วยค่ะนี้รอบนี้เราสัญจรคือเราไป ที่ม.บุรพา ซึ่งที่ชลบุรีซึ่งเขาเชิญไปตอนเหมือนภาควิชาประวัติศาสตร์เชิญเราไปร่วมกิจกรรมค่ะแล้วเราก็เลย
เคยใช่
ทำทริปมาทางตะวันออกนี่แหละ
แล้วตราดจะไปไหมหรือยังไงหรือยัง
แล้วก็ จริงๆ จริงๆตอนแรก
ไม่เข้าไม่ได้
จะไปตราดหมายถึงว่าถ้าทั้งทริปเลยตอนแรกเป็นชลบุรีจันทบุรีแล้วก็ตราด
เพราะประกาศเมื่อวานกฎอัยการศึกเมื่อวานผมก็เลยจังหวะมา
แล้วก็กลับ ใช่ใช่ แต่ว่าจริงๆ cancel มาก่อนหน้าแล้วเพราะว่าพอดีพอคุยกันเสร็จแล้วปรากฏทางตราดเขาเหมือนกับทางวิทยาลัยชุมชนตราดเขามีกิจกรรมอื่นที่มันตรงกันพอดีแล้วมันไม่สามารถจัดวันที่เราอยู่ตรงนี้ได้ก็เลยเหมือนเราก็เลยยกเลิกไปแล้วก็โชคดีเพราะว่าถ้าเกิดต้องไปอ่ะเราก็คงต้อง cancel อยู่ดีอ่ะเพราะประกาศกฎอัยการศึกนะคราวนี้วันที่เรามาถึงที่นี่ปุ๊บแบบประกาศปั๊บเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ เพราะ ผมมาเมื่อวานตอนเช้าว่าจะประกาศเอายังไงดีจะไปยังไงเพราะว่าแต่เรื่องประวัติศาสตร์เนี่ยผม
เออค่ะเหมือนเราก็ต้องเฝ้าระวัง
อ่านมาเยอะเหมือนกันผมก็ชอบเรื่องอย่างนี้อ่านมาตั้งแต่สมัยเรียนแต่ว่า
เออ เออค่ะค่ะ
แต่ตรงนี้ไม่รู้ก็เดามาถามน้องชายมันมีตรงไหนกด
อืม
Google ดูก็ขับมา
อืมค่ะตรงนี้มันเหมือนเป็นป้อมปราการซึ่งสร้างตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3เนาะทีนี้แต่ไอ้ส่วนที่เรามาเนี่ยพอเราเนื่องจากเราอะเล่าเรื่องเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์ใช่ไหมคะเราเป็นนิทรรศการเคลื่อนที่เราว่าด้วยเรื่องชื่อวิวิธชาติพันธุ์เราเล่าเรื่อง
เรื่อยๆใช่ครับ เราไปทั่วประเทศเลยไหมครับขึ้นเหนือใต้ไป
ทั่วประเทศ แต่ยังไม่ครบทุกจังหวัดนะแต่ไปทั่วประเทศค่ะ
ใช่ครับ <laughs>
ก็ไป
ดีดีดีมากเลยครับ
ไป ไปเหนืออย่างไปทางเชียงใหม่ลำพูนลำปางอะไรเงี้ยนะคะ ไปแล้ว มาทางอีสานก็ไปทาง อำนาจเจริญอำนาจเจริญมีมหิดลอยู่เนาะมีอำนาจเจริญแล้วก็ที่ขอนแก่นกาฬสินธุ์
ผมบอกก่อนผมเป็นคนมหาสารคามดั้งเดิม
บึงกาฬ สารคามก็ไปเออ
ผมอยู่ใกล้ๆพระธาตุนาดูน
อ๋ออยู่แค่พัฒนาดูเหรอคะเออปีที่แล้วไป
ใช่ครับห่าง 10 โล แต่ผมมาอยู่ปทุมเฉยๆซื้อบ้านอยู่ปทุมแต่เดิมคือบ้านพ่อแม่ก็อยู่ปทุม
ปี เออ โอเค เพราะว่าไปที่สารคามอะไปที่มหาวิทยาลัยสารคามค่ะ
ใช่มหาลัยสารคามมัน
ก็ไปที่คณะมนุษยศาสตร์เออใช่ใช่ใช่ก็คือเป็น
มมส
connection ที่ทำงานร่วมกัน ก็ไปที่นั่นด้วยวันนั้นก็ไปหลายที่คือปีที่แล้วอะเป็นทริปอีสานแล้วปีก่อนหน้าไปใต้ค่ะใต้เนี่ยก็จะไปเพชรบุร
ครับผม มันก็จะมีวัฒนีธรรมแบบแตกต่างกันมากทางใต้ทางเหนือทางอีสานนะครับ
ใช่ ทางใต้เป็นเพชรบุรี ชุมพรแล้วก็ไปกระบี่นี่น้องวิวิทเคยนั่งเฟอร์รี่ไปกระบี่มาแล้วเออก็
อ๋อครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดู
ไปเยี่ยม <laughs> ชื่อวิวิทชาติพันธุ์
วิวิทใช่ไหม แต่ผมดูของเหมือนมาจากทางเหนือมาจากทางใต้เหมือนที่เราเก็บของ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นคืออย่างของในเนี้ยค่ะก็จะเป็นของที่มาจากชุมชนชาติพันธุ์
นี่นะครับนี่เนาะนี่โอ้โหขออนุญาตนะครับ
ทั่วประเทศค่ะ พวกเนี้ยค่ะดูได้เลยก็ใส่ได้ลองใส่ได้ค่ะก็จะเป็นหมวกของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆก็สามารถลองใส่ได้เออ
โอ้โหเนี่ย ลอง ใส่ดู <laughs>
นะคะ
วันนี้ฝนตกด้วยไม่รู้ใส่ด้านไหนเนี่ย
อ่ะอีกด้านหนึ่งเออเออด้านที่ลง
นี่ของผู้หญิงมั้งอย่างนี้นะ
ใช่ของผู้หญิงเอออันนี้หมวกม้งเขียว
เข้าท่าครับ วันนี้นิยม ชมทุ่งเราก็มาแบบแปลกๆนะครับนี่
เออ
อย่างนี้เข้าท่านี่
เออ
เราไปหากบหาเขียดนี่หาปูหาปลาแล้วเข้าทางนี้นี่
<laughs> อันนี้กระเหล็บของทางชาวไทยทรงดำเออ
<laughs> นี่นะครับนี่โอ้โห
อันนี้มาจากเวียดนามใบนี้อืมค่ะ
นี่โอ้โหอันนี้เหมือนมีค่ามากเลย
อืม
มีขลังอยู่แบบนึงเป็นมันจะเป็นอะไรครับนี่
อันนี้ก็เป็นหมวกของชาวอาขาค่ะอืมลองใส่ได้ของผู้หญิงนะ
เหรอ มันทำจากเครื่องเงิน
ใช่ใช่จริงๆตอนนี้มันของเก่าน่าจะเป็นเงินจริงอันนี้ก็ไม่ใช่เงินละค่ะอืมก็เป็นแบบโลหะ
แต่เงินกะเหรี่ยงเมื่อก่อนมันก็เปอร์เซ็นต์ไม่เท่าไหร่หรอก
อืม
เปอร์เซ็นต์ไม่สูงมาก
อ่า เนี่ยค่ะ
แล้วหลังจากวันนี้เราจะไปไหนต่อครับ
หลังจากนี้ก็เดี๋ยวจะกลับศาลายาแล้วค่ะ
ต้อง
แต่ว่าเราอยู่ถึงพรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังอยู่นะพรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งค่ะแล้วก็พรุ่งนี้ในช่วงบ่ายๆก็น่าจะเก็บรถแล้วก็เดินทางกลับไปที่
ศาลายานครปฐม ใช่ครับ ผมก็อยู่ลาดหลุมแก้ว
มหิดลศาลายาเอาอยู่ลาดหลุมแก้ว
ครับ
เออ
อยู่20 ปีแล้วล่ะ
อืม
ขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวผมจะเข้าไป
แล้วก็ข้างนอกก็จะมี กาแฟเมื่อสักครู่ที่เห็น
สั่งชาเขียวแล้ว
มีกาแฟอย่างเงี้ยกาแฟก็เป็นกาแฟชาติพันธุ์ซึ่งมาจากกลุ่มชาติพันธุ์ที่เราไปทำงานด้วยอะค่ะ
อ๋อครับ
ก็เป็นกลุ่มชาวละเวื้อชาวลัวเนอะชาวปากากยอชาวม้งมีชาวขมุนะคะที่เป็นเครือข่ายที่ทำงานแลกเปลี่ยนกันมีสินค้าชาติพันธุ์ก็มาจากชุมชนชาติพันธุ์ซึ่งบางอย่างก็จะเป็นโครงการที่เราไปพัฒนาชุมชนแล้วก็ช่วยเขาสร้างรายได้ให้กับ
ใช่ครับ
ชุมชนได้ด้วยสืบสาน วัฒนธรรมตัวเองได้ด้วยและสามารถสร้างรายได้ได้
เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่ดี ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ที่ได้คุยกันมานั้นให้ความรู้ก็ลืมชื่อถามชื่ออาจารย์แกว่าชื่ออะไรแต่ให้ความรู้เกี่ยวกับ พิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่การเรียนรู้วิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์วิวิธชาติพันธุ์ จากม.มหิดลศาลายา เป็นความรู้เพิ่งรู้ครับมีหลายชาติพันธุ์ ขอบคุณอาจารย์ มากๆครับที่ให้ความรู้